สวัสดีค่ะ วันนี้ชีลองฟาร์ม มาที่บ้านห้วยยางนะคะ มาดูฟาร์ม เดี๋ยวเราเข้าไปพบกับเจ้าของฟาร์มเลยนะคะ
บอกเขาเอาตังค์ไหมกดตังค์ให้ดูผม เอามา
ประเทศจีนประเทศอะไรเขาสั่งซื้อมาจะมีพ่อค้าวิ่ง
อ่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอ่ะ แนะนำเลยค่ะ
อ่าผมตะวันปันประโคนนะครับ เจ้าของฟาร์มมีตังฟาร์มครับ
มีตังฟาร์มนะคะ
ครับผม
ค่ะ ค่ะ พี่คิดยังไงคะถึงมาเลี้ยงแพะค่ะ
อ่าพอดีผมเห็นพี่เขาทำน่าจะรายได้ดีครับก็เลยมาลองเลี้ยงดูครับผมศึกษาดู
อ๋อค่ะเสริมรายได้อืม
ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ปีขึ้นไปสามร้อยวัน ให้แค่หน่อยเด้อ
เมื่อก่อนพี่ทำอะไรคะพี่
ผมทำอ่าวิ่งส่ง part อะไรรถยนต์ครับผม
วิ่งส่งอ๋อ แล้วทำไมมาเลี้ยงแพะล่ะคะตอนนี้
พอดีกิจการไม่ค่อยดีแล้วพี่ก็เลยหยุด
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
<laughs> ครับผมเจอโควิดเข้าไปเลยจบเลย
เจอโชว์โควิด <laughs> ก็เลยมาเลี้ยงแพะนะคะ
ครับ หันเหมาทำการเกษตรเลี้ยง
จ้ะ
ปศุสัตว์
อืม
กินทุกอย่างเลย
นี่นะคะโรงเรือนยังไม่เสร็จนะคะ ตอนนี้
ยังยังไม่เสร็จดีแล้วครับ
จ้ะ แต่ว่ากลัวไม่ได้แพะนะคะ เอาแพะมาเข้าก่อน
ครับ มาเข้าก่อนเอาเลิกเอาชัยก่อน
จ้ะ มีตังฟาร์มนะคะ ที่มีตังฟาร์ม บ้านห้วยยางนะคะ ตำบลโคกสูง จังหวัดชัยภูมิ นี่นะคะโรงเรือน
หาไม่ได้อะ
จ้ะ
กันยุ
อ่ะค่ะ นี่นะคะโรงเรือน โรงเรือนพี่ใช้งบประมาณเท่าไหร่คะที่สร้างนี้
เจ็ดพันกว่าบาทครับ
เจ็ดพันกว่าบาท อันนี้เราทำเองใช่ไหมคะ
ทำเองทุกอย่างเลยครับ
ทำเองทุกอย่างอ๋อ
ครับผม
เฉพาะซื้อสังกะสีอะไรนี่นะคะประมาณเจ็ดพัน
ครับซื้อสังกะสีซื้อไม้
โอ้ ต้นทุนไม่ถึงหมื่นเลยนะคะ
ครับผมไม่ถึงหมื่นครับผม
นี่นะคะ ทำได้ดีนะคะ น่าอยู่ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ อาหาร อาหารที่เราจะให้นี่ให้อะไรคะ
หญ้าล่ะครับ
ให้หญ้าธรรมชาติ
เลี้ยงแบบธรรมชาติเนี่ยครับผม
อ๋อ เลี้ยงธรรมชาตินะคะ
ครับผม
ยุงแมลง
อาจจะมีอาหารพวกอาหารเสริม
อ่า
พวกหัวอาหารเสริมหน่อยๆ
อ๋อค่ะค่ะ
เอาไม่อยู่หรอกผมพูดตรงเลยเอาไม่อยู่อยู่
อืม
แล้วต้องก่อไฟได้ไหม
ก่อไฟก็ก่อข้างนอก
ก่อไฟเขา
มันไม่น่าเป็นไรเพราะมันโล่ง
มันโล่งอยู่พี่ก่อได้อยู่
ถ้าเราติดแรมหมดเนี่ยไปก่อไฟ
นี่นะคะ แพะ
ในผมกลัวผมสาดสาดมันจะสาดไหมล่ะพี่
เป็นแพะสาวนะคะ ตัวตัวนี้ท้องแล้วนะคะ ท้องสองนะคะ นางนี้ อันนี้จะเป็นพวกแม่สาวนะคะ สามตัวนี้ นี่นะคะ โรงเรือน งบประมาณแค่เจ็ดพันนะคะ เนี่ย ที่เจ้าของฟาร์มทำเองหมดเลยนะคะ เนี่ย นี่นะคะ ใช้ไม้ไผ่ ไม้ยูคาลิปตัสนะคะ อันนี้พื้นกระดานนะคะ
เป็นกระดานไม้พะเลีย
โอ้พื้นกระดานใช้ไม้ผลิต โอ้ทำไม ไม่มันไทยอันอันใหญ่จังเลยอะ
กองกำลังนะพี่รังพวกรังช่วยครับผม
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ นี่นะคะ พื้นกระดานอันนี้ทางขึ้นนะคะทำคร่าวๆก่อนนะคะตอนนี้ ที่ฟาร์มยังไม่เสร็จประมาณนี้นะคะยังไม่เสร็จเท่าไหร่นะคะรั้วก็ยังไม่เสร็จนะคะเนี่ย แต่แกกลัวไม่ได้แพะนะคะ นี่นะคะเราต้อง
ไม่มีอะไรกินเลยนะ
ต้องเว้นช่องว่างด้วยนะคะเพื่อให้เนี่ยค่ะ ให้ขี้เยี่ยวเขาไหลลงนะคะจะได้สบายนะคะ อันนี้นะคะสาวๆของเรา อนาคตก็จะไปซื้อพ่อพันธุ์มาใส่อยู่นะคะตอนนี้ยังไม่มีพ่อพันธุ์นะคะ
อ๋อทั้งวันเลยนะ
คาดว่าจะผสมแล้วนะคะเพราะว่า
แต่ไม่เยอะ
น่าจะผสมแล้วอ่ะขนมันใสๆเนาะขนมันเหลี่ยมๆไหม จ้าฉันยะแต่ว่าก็ดีดีเจ้าละขั้นผสมแล้วนะเนาะ
ครับ ไอตัวเนี้ยนะตัวขาวนี่เหรอครับ
ทั้งสามตัวเลยค่ะ
สามตัวก็ดี
จากขนมันใสแม่มันมันเริ่มจะอ้วนนะคะ
อืม ครับ
เพราะว่าถ้าถ้าถ้าท้องมันจะใสขึ้นใสขึ้น
อันนี้ประมาณอีกกี่เดือนพี่นี่
พี่ตีถ้าเดือนนึงค่ะ
อ๋อ
น่าจะสี่เดือนเนาะหรือหรือมันได้สองเขากับบ่แน่ใจเนาะค่ะบางเทื่อมันก็
ครับครับครับอืม
เพราะว่าแพะผูมันหลายนะคะ
ครับผม
แต่ว่าลูกมันถึงขายลูกมันก็ยังซีได้หละก้อยว่ามันน่าจะได้หลายเดือนแล้วอะ ตอนนี้กินกล้วยนะคะใบกล้วย พี่มีอย่างเสริมบ่ค่ะเสริมแบบว่ามีอย่างแนะนำ ผู้ใดสนใจอาชีพนี้อย่างเสียค่ะ
ผมไม่ค่อยไม่ค่อยคล่องเลย
ไม่ค่อยค่อย <laughs> ไม่เป็นไรค่ะมือใหม่เนาะ
<laughs> มือใหม่หัดขับครับ
ค่ะกำลังลองนะคะค่ะค่ะ
ดูไปเรื่อยๆก่อนครับ
เลี้ยงไปเลี้ยงไปกันนี่ดู
จ้าแม่นแม่นค่ะเดี๋ยววิชาแพะมันจะสอนเราเองนะคะมันจะสอนไปเรื่อยๆ
ครับ
ใบเจียวอ่ะ เออ ใบเจียวใบค่อยยังกินดีด้วย
จ้าแล้วพี่เรารู้ได้ไงคะว่าการเลี้ยงแพะนี่เอาศึกษามาจากไหนคะที่
ศึกษามาจาก YouTube ของพี่แหละครับ
โอ้ศึกษาจาก YouTube ชีลองฟาร์ม
<laughs> ผมติดตามพี่ประมาณสักน่าจะครึ่งปีอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับผม
อืม
ก็เลยพยายามศึกษาพยายามมองดูว่าหลักการไปยังไง
อืมค่ะ
ครับผม ก็เลยโทรหาพี่เพื่อจะไป
ค่ะ
หาแพะมาเลี้ยงดูครับผม
ค่ะ นี่นะคะพื้นที่ กำลังกินกันใหญ่เลยนะคะ
กำลังหิว
แพะเลี้ยงง่ายนะคะโตไวนะคะแล้วต้นทุนเราก็จะไปหมดอยู่กับแม่พันธุ์นี่แหละค่ะ แต่ทีนี้เราไม่ต้องซื้ออะไรให้เลยนะคะถ้าเราขยันหาอาหารให้เขาหรือไม่งั้นเราก็จะปล่อยเลี้ยงนะคะ ปล่อยเขาเลยนะคะเขาจะหากินเองอย่างนี้ก็สบายอีกอย่างหนึ่งนะคะ
มาอยู่ตัวเดียวเนี่ย มองอยู่ใหญ่แล้วเดี๋ยวลูกนะมีนะ
เกลือเกลือเกลือแร่นี่สมมุติถ้าพี่
ไปซื้อที่ไหนพี่
เกลือแร่ของวัวแหละค่ะแต่แต่แต่ถ้าพี่พี่พี่เอาเอาอย่างประหยัดเนาะเราเราใช้เกลือนะพี่เกลือเกลือที่เป็นก้อนๆนะ
อ๋อเกลือบ้านเราเนี่ย
เกลือเกลือสิอันนี้เกลือสินเทาก็ได้แต่แต่ถ้าเกลือทะเลมันจะดีเนาะมีมีเกลือแร่เยอะ
ครับ
เกลือเป็นก้อนๆเกลือ หัวเอออันอันนั้นมันจะราคาถูก
เกลือเนี่ย
เม็ดก้อนใหญ่ๆอ่ะ
จ้าแต่เพราะงั้นเราใช้เกลือเราก่อนก็ได้เอาเอามาใส่ไว้มันจะมาเลียกินเองใส่ใส่ใส่ชามเล็กๆเออ
แต่ชามเอออ๋อ
แต่อันนี้เราจะเราจะลดทุนไม่ต้องซื้อเกลือแร่ก้อนมันเกลือแร่ก้อนมันจะแพงแต่ของพี่มันน้อยไม่เป็นไรหรอกซื้อก้อนหนึ่งก้อนละสามห้าก้อนละสี่สิบจ้าได้โดได้
อ๋อครับ
เราเรามีง่วงกับแบงมาจากง่วงน่ะ
โดนอยู่ โอ้โอ้นั่นละนั่นละค่ะกินอันเดียวกันหัวกับแพะคือกัน
หัวบ่ได้กินจักเจ้า
เออเขาเขาสั่งก็ได้แต่ว่าถ้าถ้าธรรมชาติของมันมันจะไปเลี้ยดินโป้งนะตาดินเอียดนะเออลางคนเพิ่นเพิ่นประหยัดต้นทุนเพิ่นไปขูดหนาเอียดมาใส่ใส่ล้างไว้
เออ
เออนั่นแล้วมันดีอ่ะ
เออใส่ล้างแล้วเขาก็เปลี่ยนให้มันเอาสั่งก็ได้ดินเอียดมันกับมันก็บ่ไม่ขาดง่ายๆดอกตาเนาะคือง้วนละ
พี่ใส่วัคซีนให้ไหม ได้หยอดวัคซีน ฉีดยัง
ยังไม่ได้ทำนะคะพี่
เพราะอากาศไม่ดีเลยไม่ทำให้ต้องรอมันแดดก่อน
เอาเหรอแดดร้อนหน่อย
อ่า ไม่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 เรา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 ก็ใส่น้ำแข็ง
แต่ค่าพยาธิฆ่ามาหมดเลยฉีดฉีดมาหมดเลย
ฆ่ามาหมดแล้วนะขยาน
จ้ะ
ทีนี้พี่
นับไปนับจากวันนี้เริ่มไปสองเดือนสามเดือน
โอ้บ่ได้เอาวัคซีนมาให้เราเนาะ หรือไม่งั้นพี่ผ่านไปเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยโทรนัด
ครับผมได้ได้ครับ
วัคซีนอยู่บ้านไม่งั้นก็ไปเอาที่ปศุสัตว์
ครับผม
แต่ถ้าพี่ไปเอาอยู่บ้านก็ได้มีอยู่
แล้วเราต้องไปแจ้งเขาตอนไหนเนี่ย
วันไหนก็ได้
ก็แล้วแต่พี่พี่สะดวกไปปศุสัตว์ก็ไปอำเภอปศุสัตว์
สะดวกวันไหนก็ได้
แล้วเรายังไม่ย้ายบ้านในที่มาอยู่นี่แจ้งได้ไหม
แจ้งได้ก็เป็นชื่อเราแหละไม่เป็นไรเออเป็นชื่อเราเรา อืม
ตาก็มีปัญหาเพราะ
อืม
บ้านเลขที่นี่ขึ้น
เออมันไม่มีนะ
เออนี่ขึ้นของมัน
ให้พ่อไปแจ้งให้
ไม่งั้นก็
<laughs>
ได้หมดนั่นแหละ
ได้ตาตาก็แจ้งงัวพร้อมแจ้งแพะพร้อมเป็นขึ้นขึ้นทะเบียนไว้สองอันนะ
แกะตาไปแจ้งงัวแล้วไม่ใช่นะ
ไม่เป็นไรได้หมดเขาเขาไม่ได้เสียค่าอะไรเอาแต่บัตรประชาชน
ก็จะมีไหม ก็มีไม่เยอะหรอกไอ้
พี่ก็เอาชื่อพี่ก็ได้แล้วก็เป็นบ้านเลขที่ตาก่อนก็ได้
มาฉีดวัคซีนไหนซื้อครับรอบปีนะ
ได้ใช่ไหม
ได้
แต่เรายังไม่ย้ายเข้ามาก็ไม่เป็นไรใช่
รอบปี
พี่ก็บอกบ้านเลขที่อะไรแต่ส่วนมากเขาจะเขียนตามบัตรประชาชนเราเลย
ไหม อืม
ว่าเขาเน้นบัตรประชาชน
อืมแม่แม่พี่พี่ก็ลองปรึกษาบริษัทดูเป็นเป็นเจ้าเป็นเจ้าของแต่ว่ายังไม่ได้ย้ายมาอะไรเงี้ยลองคุยกับเขาดูเด้อ
จ้ะ
เออเขาจะแนะนำไม่งั้นเอาเอาไอ้ของตาไปด้วยก็ได้บ้านเลขที่
จ้ะจ้ะ นึกไม่ก็ไปอำเภอไปย้ายบ้านเลขที่มาอยู่นี่เลย
โอ้ยไม่อะไรขนาดนั้นเราแจ้งไว้เฉยๆเราเราแจ้งนั้นก่อนแล้วค่อยย้ายแล้วค่อยไปแจ้งคืนอีกก็ได้
ไปแจ้ง ไปแจ้งเลย จ้ะ
มันมันไม่ได้เป็นอะไรมากมาย
ว่าตาตาแก่เลี้ยงวัวไม่เป็นไรหรอก
เผื่อมีโรคอะไรระบาด อืม
ทำไมไม่ให้จับเลยพ่อ
เมื่อวานเมื่อวานนี้จับได้นะ
โอ้ มันเอา
เออ
ยามันกินไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็
เดี๋ยวก่อนเด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็คุ้น
จับอีกแล้ว
เดี๋ยวก็มันยังไม่
มองหน้า
มันมัน
มันก็
ใหญ่เลย
เดี๋ยวมันก็รู้จักเจ้าของทีเนี้ย
เออ
เออแต่น้อยนี่
สงสัย
อืม
ทอดที่เขียวเล่นน้ำพุ่นละ
โอ้แลนน้ำก้นลื่นๆแล้วฮัดย่างอ่ะ
เออ อย่างนี้มีอาหารให้ ทักเสียดนี่โอ้แรงกดหัวอาหารหัวอาหารหัวอาหารวัวครับ
จะ แบบผักเกษตรหัดมันย่างเด้อหัดมันย่าง
เดี๋ยวหนูเข้าไปหาเขาหน่อย
นะหัวอาหารวัวกัน
เออแล้วก็ปล่อยแล้วก็นั่งเฝ้าอย่างเงี้ยกันหมาไม่ใช่อะไรหรอก
มันกิน
ครับผมผมกลัวงั้นแหละกลัวหมาแหละ
ที่ว่าให้เฝ้า จ้ามันไม่มีปัญหาอะไรหรอกแพะทีนี้มันมัน
ตัวไว้ก็เสร็จแล้ว
มันรู้จักบ้านมันมันรู้แล้วว่าบ้านมันอยู่นี่อะไรเงี้ยให้มันนอนสักคืนนึงเนี่ยมันรู้จักแล้วทีเนี้ย
เดี๋ยวก็ดูแล้วดิ
จ้าครึ่งหัวแหละตาไม่จะมาเข่าคอกตั้งแต่
อืม
แล้วคือต้องเปิดไฟไหมครับ
ที่หนูย่าน
ย่านย่านเดี๋ยวย่านตั้งหมาใช่ไหมเดี๋ยวนี้
ย่านแต่หมาจ้านี่แหละสำคัญ
เปิดไว้ก็ดี ไม่เปิดก็ดีแล้วแล้วแต่เรา
ผมว่าเปิดดีกว่าเพราะผมนอนไกลแล้วเกิน
จ้าแล้วเราก็ดังดังไฟไว้จากกองก็ได้ไล่ยุงไล่
บ้านมันนู้น
บอกมันแต่ละบอกดังไฟไว้มันยังแรง
หินสิ จ้าคืองัวนี่แหละตา
ว่า
เออ
คืองัวล่ะ
มันโล่งอยู่ไม่เป็นไรโล่งมันโล่งอยู่
แล้วก็เอาไฟมาติดไว้อย่าง
มาผมคอกมันโล่งอยู่
เอาเปิดกันแล้ว
หลอดนึงมันเนี่ย
อืมโซลาเซลล์ก็ได้โซลาเซลล์ที่อันนั่นน่ะเออ
นั่นละมันซื้อมาแล้วหวาน
เราซื้อมาแล้วครับเมื่อวานเนี่ยผมไปกับพี่ผมก็ซื้อเมื่อวานไปทางคลองหลง
เออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
หลงก็ไปที่ท้องนาเขาเอาทำไมทางมันเละอันนี้
นู่นเขาไปไหนเลยถามเขากลับมาคืนโอ้ยตาย
มันไปได้มันไปได้ไปได้ทุกทุกเส้นแหละ
ครับ
ไปได้ทุก
นี่
ไปได้ทุกเส้นแต่มันจะไกลหน่อย
เส้นแต่เราไม่รู้จักแมนอยู่อืม
นั่นแหละ
ถอยถอยกลับมามา
แต่ว่าจะไกลหน่อย
อืม
ถามเขาไล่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 ถามพวกที่ทำนาอยู่อะ
ตายเลย
ไม่ได้ไม่ได้บอกไปตามทางไอ้โอ้รถดินมันวิ่งหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้
บ่บ่บ่แลนบ่แลน
รถดินวิ่งเลย
ครับ
อืมบ่แลน
แต่ทางเละมากเนาะ
เละตุ้มเป๊ะเลย
รถดินมันวิ่ง นั่นแหละไปตามทางรถดินวิ่งแหละ
แต่มันก็ใกล้อยู่มาโบอีกที่หนึ่งกับบ้านเราอันนี้แหละเป็นบ้านเข้าเลย
อืม
มันก็มาเนี้ยบ้านหนองบัวขาวนี่แหละ
ถ้าถ้าเรารู้เส้นทางนะมาถูกอยู่
มาเร็วมากเลยออกทาง
นั่นหนองบัวขาว
แกโทรบอกอยู่แต่แต่เลี้ยงวัวอยู่ตรงฝั่งนี้ไม่ไม่ไม่ได้นี่
อ่าน้ำไม้บ้านโคกเดี๋ยวต่อไปฮอดบ้านเขาเนาะ
แกบอกว่าถ้าอยู่ใกล้ทางเรียก ด้วยเด้อดีโอ้เรียกได้ไงอยู่คนละที่เนาะ
แปลงข้าวใครแปลงข้าวเราเลยเนี่ย
ของใครพ่อ
ของ เอ่อน้องชายพ่อครับ
เนาะ
ของผมไม่มีเลยผมมีแต่แปลง
ซื้อได้แค่นี้แหละ
สามไร่สองงาน
<laughs> สามได้ปะ
อืมแค่นี้ก็พอแล้ว อืมดีแล้ว
ทำเผื่ออนาคตเลยเนี่ยทำคอก
ว่าถ้าถ้าเป็นของเราเองมีหญ้ามีผักบุ้งปล่อยมันลงเลย
ผมถือโอกาสว่าเวลาเขาเกี่ยวข้าวเสร็จผมก็จะปล่อยลง
เวลา อ๋ออ๋อ
บอกบุ้งก็นี่ครับเดี๋ยวเนาะ
ไม่ถ้าข้าวเขียวๆอย่างนี้แหละแต่ไม่
อืม
จะมักหลายเด้อคืองัวเหรอคะ
กินต้นข้าวนะ
ครับ
ไม่ไม่กินต้นข้าวหรอก
อืม
มันจะกินไอ้เฉพาะเม็ดมัน